สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สาม มีนาคม สองห้าหกแปด มาดึกหน่อยนะครับ ห้าทุ่มเศษๆมาบอกพี่น้องอสมแปดเรื่อง สาม มีนาคม สองห้าหกแปด มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง แปด เรื่องมีเรื่องอะไร รายละเอียดฟังครับ วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ กระทรวงสาธารณสุขจัดที่กรุงเทพนะครับ ภายใต้แนวคิด เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยกลไกอสม จัดวันที่ สิบเก้า กับ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด ณ โรงแรมเซ็นทาราไลท์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นการจัดงานวันอสม ระดับประเทศนะครับ โดยปกตินะครับในปีที่ผ่านมานะครับ จะมีนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานการเปิดงานและมอบ เอ่อรางวัลแก่อสม ดีเด่น ระดับชาติ สิบสาม สาขานะครับ แล้วก็อสมดีเด่น พื้นที่พิเศษกรุงเทพมหานคร แล้วก็อสมดีเด่น ระดับชาติพื้นที่พิเศษภาคใต้นะครับ ที่ที่แล้วมาปีผ่านๆมานายกรัฐมนตรีมามาเป็นประธาน นะครับ ส่วนปีนี้ก็คงจะรูปแบบคล้ายๆกับปีที่แล้ว แต่ว่า แต่ว่าจะมีเพิ่มพิเศษมาก็คือ มีนิทรรศการเกี่ยวกับ เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยกลไกอสมนะครับ เรื่องการรับรางวัลจากนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็คงจะ เหมือนเดิมกับปีที่แล้วนะครับ น่าจะมีอสมดีเด่นระดับชาติ อสมดีเด่นระดับภาค ปี สองห้าหกแปด นะครับ อสมดีเด่นระดับเขตไปร่วมงานแล้วก็รับรางวัล นอกจากนั้นยังจะมีตัวแทนอสมจากจังหวัดต่างๆ มีเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็ ศูนย์ สบสเขตต่างๆ เข้าร่วม งานวันอสมอย่าง คับคั่งนะครับ ก็เป็นการจัดเพื่อให้กำลังใจอสมและก็เชิดชูเกียรติพี่น้องอสมครับ อันนี้ระดับประเทศนะครับ ส่วนระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับพื้นที่ ที่พี่น้องอยู่ในหมู่บ้านตำบลนะครับ ก็มีการจัด ป่านนี้ก็คงจะประชุมกัน เรื่องการจัด งานวันอสม แห่งชาติปี สองห้าหกแปด ในระดับจังหวัดในระดับอำเภอกันไปแล้ว หลายพื้นที่ก็คงจะทราบแล้วว่าจังหวัดตัวเองอำเภอตัวเองจัดวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ในช่วงใกล้ๆวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี่นะครับ บางอำเภอบางจังหวัดก็จัดก่อน ยี่สิบ มีนา บางอำเภอบางจังหวัดก็จัดหลัง ยี่สิบ มีนา บางอำเภอบางจังหวัดก็จัด ยี่สิบ มีนา ตรงๆเลยทีเดียวก็ตรงวันเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาคม เป็นเดือนวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาตินะครับ ก็ มาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังเรื่องที่หนึ่งวันนี้นะครับ เรื่องที่สองครับค่าบริการอสมรับ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับยอดหักจกสอสมรอฟังผลการประชุมกรรมการสมาคมจกสอสมแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะประชุมวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าวันที่ สี่ มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้เขามีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีกันก่อน การประชุมใหญ่สามัญประจำปีนี่ก็จะประกอบไปด้วย กรรมการสมาคม ตัวแทนสมาชิกจากจังหวัดต่างๆเข้าร่วมประชุมแล้วก็นายทะเบียนนะครับ มาฟังผลการประชุมสามัญประจำปีด้วยนะครับ ก็เขาจะประชุม สี่ มีนาคม สองห้าหกแปด ประชุม สามัญประจำปีก่อน ส่วนประชุมกรรมการก็คงจะหลังวันที่ สี่ มีนาคม หลังเขามีการประชุมกรรมการแล้วจึงจะทราบยอดหักจกสสมก็จะนำข่าวมาเล่าให้ฟังว่ายอดหักจกสสมเดือนนี้หักกี่บาท สำหรับช่วยสมาชิกเสียชีวิตนะครับซึ่งจะหักวันที่ สิบสี่ มีนาคมหักวันเดียวกันกับวันที่ค่าบริการเข้าบัญชีธนาคารธกสนะครับค่าบริการเดือนนี้รับ สองพัน บาท สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ต่อไปครับมีพี่น้องอสมถามมาว่าขอรับเข็มเชิดชูเกียรติทำงานครบ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ขอรับได้ที่ไหน คำตอบครับพี่น้องอสมไม่ต้องขอรับครับเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาจะมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้กับพี่น้องอสมอยู่แล้วเพียงแต่ท่านทำงานครบตามเกณฑ์ครับ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีนะครับ โดยปกตินะครับโดยปกติเมื่อก่อนนะครับเมื่อหลายปีก่อนโน้นนะครับ เขาจะมอบเข็มเชิดชูเกียรติในวันอสมแห่งชาตินี่แหละ พอมี มีกิจกรรมวันอสมแห่งชาติจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอจังหวัดใดก็แล้วแต่ ก็จะมีประธานเปิดงานนะพอประธานเปิดงานเสร็จหลังเปิดงานก็จะเป็นพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้พี่น้องอสมที่ทำงานครบ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีทำนองนี้ครับ อันนี้หลายปีก่อนๆนะแต่ปีนี้ไม่แน่ใจปีนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดว่าได้เตรียมพร้อมเข็ม เข็มสิบปียี่สิบปีสามสิบปี สี่สิบปีไว้ให้อสมไหม นะครับถ้าเขาเตรียมก็ก็มีการมอบแต่ถ้าเขาไม่ได้เตรียมจังหวัดไหนไม่ได้เตรียมไว้เตรียมเข็มไว้ไม่พร้อมไม่พร้อมให้อสมในวันอสมเขาก็จะจัดให้ทีหลังวันอสมแห่งชาติก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่ายังมีคนไม่ได้เช่น ทำงานครบยี่สิบปีแล้วยังไม่ได้เข็มสีเขียวเลย บางคนทำงานครบ ยี่สิบปี ทำงานครบสิบปีแล้วยังไม่ได้เข็มสีเขียวบางคน สิบสอง สิบสามปีแล้วทำนองนี้หรือบางคนทำงานครบยี่สิบปีเข็มเขียวก็ยังไม่ได้เข็มแดงก็ยังไม่ได้อ้าวทำนองนี้นะครับบางคนทำงานครบสามสิบปีแล้วได้เข็มเขียวกับเข็มแดงแต่เข็มสีม่วงสามสิบปียังไม่ได้ทำนองนี้ หรือบางคนทำงานครบสี่สิบปีแล้วเคยได้มาแล้วสามเข็ม แต่ว่าครบสี่สิบปีไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วสมมตินะยังไม่ได้เข็มสีทองอยู่สี่สิบปีอ้าวในกรในกรณีคนที่ยังไม่ได้นะครับ ก็แจ้งที่คุณหมอรพสของท่านว่ายังไม่ได้นะ ก็บอกเหตุผลกับคุณหมอรพสตของท่านผู้ที่รับผิดชอบงานอสมนั่นแหละหรือผอรพสตของท่านว่า ดิฉันหรือว่าผม ทำงานครบยี่สิบปีแล้วนะ ยังไม่ได้นะ แจ้งข้อมูลไว้หน่อย เพื่อทางอำเภอทางจังหวัดเขาจัดสรรให้อย่าลืมผมนะก็บอกคุณหมอรพสตเขาไปนะครับในในรายที่ สมควรจะได้แล้วแต่ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าให้ไปขอรับนะ คือไม่ต้องขอรับ เพียงแต่ไปแจ้งข้อมูลกับคุณหมอรพสตเขาจะรายงานให้กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะรายงานสาธารณสุขจังหวัดทราบเองทีเดียวแล้วเขาก็จะจัดหามาให้ในโอกาสต่อไปนะครับอันนี้ไม่ใช่การขอแต่เป็นการไปบอกว่า มันถึงเวลาได้แล้วแต่ยังไม่ได้ครับทำนองนี้ไปบอกคุณหมอรพสตนะครับในคนที่ยังไม่ได้นะครับ อ่าไม่ใช่ขอนะเพราะว่าโดยปกติเขาจะจัดมาให้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะเชิดชูเกียรติพี่น้องอสมอยู่แล้วโดยหลักการก็คือ เขาจะมีการสำรวจอยู่ ถ้า เขาจะทราบข้อมูลอยู่ว่ามีจำนวนเท่าใด ในตำบลต่างๆอำเภอต่างๆคนที่คนคนที่ทำงานครบสิบปีแล้วมีกี่คนยังไม่ได้คนทำงานครบยี่สิบปีแล้วมีกี่คนยังไม่ได้คนทำงานคนทำงานครบสามสิบปีแล้วมีกี่คนยังไม่ได้คนทำงานครบสี่สิบปีแล้วมีกี่คนยังไม่ได้ทำนองนี้ครับ ส่วนรพสตเขาก็จะ จดรายชื่อเอาไว้ในระบบของเขาว่าคนที่ยังไม่ได้มีชื่ออะไรบ้าง พอได้รับการจัดสรรเข็มมาเขาก็จะมอบให้กับ คนที่ยังไม่ได้นี่แหละครับคนที่ได้ไปแล้วก็แล้วกันไปเพราะว่าได้ได้คนละครั้งนะ คนที่ได้สีเขียวได้ไปแล้วหนึ่งครั้งก็ไม่ได้สีเขียวอีกนะต้องรอครบยี่สิบปีจึงได้สีแดงพอได้สองอันแล้วสีเขียวสีแดงก็ต้องรอสามสิบปีจึงได้สีม่วง ได้แต่ละสีเนี่ยต้องได้ คนละหนึ่งครั้งไม่ใช่ว่าได้สีเขียวแล้วได้สีเขียวอีกทำนองนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ หรือคนที่ได้สี่สิบปีแล้วนะทำงานสี่สิบปีแล้วเคยได้สีเขียวสีแดงสีม่วงมาอย่างละเข็มแล้วพอสี่สิบปีก็ได้สีทองอีกหนึ่งเข็มจบครับก็มีสี่เข็ม ไม่ใช่บ้า อายุทำงานครบยี่สิบปีไปแล้วปีที่แล้วได้ไปแล้วสีแดง ปีนี้ให้อีกอย่างนั้นไม่ได้นะไม่ใช่สีแดงได้สองครั้งนะครับถึงให้ก็อย่าไปเอาเพราะมันเยอะเกินไปให้เพื่อนเขา นะให้เพื่อนคนที่ยังไม่ได้นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไม่ต้องไปขอครับแต่ว่าถ้ายังไม่ได้รับ อายุการทำงานเราครบแล้วแต่ยังไม่ได้รับแจ้งที่คุณหมอรพสตไว้ให้เขาทราบข้อมูลนะแล้วก็จะจัดสรรหาให้เองนะครับ อ้าวอันนี้เป็นเรื่องของ เข็มเชิดชูเกียรติพี่น้องอสมครับทำงานครบสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีนะครับ อามีพี่น้องอสมถามมาว่าอันนี้เรื่องที่สี่แล้วทีนี้เมื่อกี้เรื่องที่สาม มีพี่น้องอสมถามมาว่าจะเปิดรับคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกชกสอสมจะเปิดเมื่อไหร่เอาละครับกำลังจะบอกพอดี เรื่องเปิดรับคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกชกสอสมจะเปิดเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่วันที่สี่มีนาคมพรุ่งนี้ครับวันนี้วันที่สาม ที่ท่านกำลังชมคลิปอยู่ขณะนี้ค่ำคืนวันนี้นะครับพรุ่งนี้สี่มีนาคมสองห้าหกแปดประชุม ใหญ่สามัญประจำปีนะครับ สมาคมชคสสมกรรมการสมาคมประชุมร่วมกับนายทะเบียน ประชุมร่วมกับแขกผู้มีเกียรติประชุมร่วมกับตัวแทนสมาชิกชคสสมแห่งประเทศไทยที่เป็นอสมนี่แหละจาก หลายจังหวัด ส่งตัวแทนเข้าประชุมนะครับ พรุ่งนี้สี่มีนาคมเขาจะมีการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกเขาจะพิจารณาสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งรับไหมคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกเรื่องที่สองรับเจ้าหน้าที่ไหมเจ้าหน้าที่หมายถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นพี่เลี้ยง ในการปฏิบัติงานของอสมนะครับ ทุกระดับนะครับระดับรพสตใครเป็นพี่เลี้ยงในการทำงานอสมระดับโรงพยาบาลชุมชนระดับโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัด ระดับสสจใครเป็นพี่เลี้ยงทำงานอสม กลุ่มนั้นมีสิทธิสมัครสมาชิกชคสสมนี่แหละเขาจะเอาเข้าที่ประชุมสี่มีนาคมหกแปดในวันพรุ่งนี้ว่า ขอมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีว่าจะรับไหมคู่สมรสจะรับไหม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาเป็นสมาชิกชคสสม ก็จะต้องมีการลงมติกันนะครับถ้ามติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีสี่มีนาคมสองห้าหกแปดรับ สมมติว่ารับทั้งคู่สมรสอสมรับทั้ง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ หลังประชุมใหญ่สามัญประจำปีสี่มีนาคมสองห้าหกแปดนะครับหลังประชุมเสร็จ สมาคมก็จะประกาศรับต่อไป ก็จะได้สมัครเป็นคู่สมรสคู่สมรสอสมก็จะสมัครสมาชิกชคสสมต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะได้สมัครนะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าวันที่สี่มีนาคมพรุ่งนี้ ผลการประชุมปรากฏว่ามีมติไม่รับก็คือไม่รับนะครับอ้าวต้องรอติดตามข่าว นะครับจะนำข่าวนี้มาเล่าให้ฟังหลังประชุมใหญ่สามัญประจำปีซึ่งเขาจะประชุมใหญ่สามัญประจำปีสมาคมชคสสมในวันพรุ่งนี้สี่มีนาคมสองห้าหกแปดหลังสี่มีนาคมสองห้าหกแปดจะนำคำตอบนี้มามาเล่าให้ฟังว่า ผลการประชุมใหญ่สมาคมสามัญประจำปีเป็นยังไงครับก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ต่อไปเรื่องที่ห้าครับเรื่องร่างกฎหมายพรบอสมตอนนี้ยังเป็นร่างกฎหมายอยู่นะครับ ก็ ผ่านความเห็นชอบของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังแล้วนะครับเกี่ยวกับ ในร่างกฎหมายพรบอสมให้มีกองทุนกองทุนอสม ก็อันนี้จากการเปิดเผยของนายสมศักดิ์เทพสุทินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าววันนี้สามมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ ต่อไปนะครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินก็จะรอรับหนังสือแจ้งจากอย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับที่เขาพิจารณาในส่วนของกองทุน ที่ให้มีในใน ในร่างกฎหมายพรบอสมนะครับ รอหนังสืออย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลางถ้าหนังสืออย่างเป็นทางการกลับแจ้งกลับมายัง กระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอร่างพรบอสม เข้าที่ประชุมครม.หลังจากเสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็จะ ส่ง ส่งร่างกฎหมายไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกา ดูรายละเอียดให้เป็นไปตามข้อกฎหมายก่อนนะครับ มีการปรับแก้ตัวอักษรตรงไหนอะไรยังไงคณะกรรมการกฤษฎีกาจะดูให้อีกครั้งหลังจากนั้นคณะกรรมการกฤษฎีกาก็จะตีเรื่องกลับมายังกระทรวงสาธารณสุข นายนายสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าจะนำเรื่อง เอ่อเมื่อเรื่องตีกลับมาจากคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ ก็จะ นำร่างพรบเสนอขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี เมื่อคณะรัฐมนตรีผ่านความเห็นชอบอีกครั้ง ตรงนั้นก็จะเป็นอันว่าร่างพรบอสมถูกรับรองโดยรัฐบาลแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็รัฐบาล ก็จะเสนอกฎหมายนี้เข้าที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรออกเป็นกฎหมายต่อไปนะครับทุกอย่าง เหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนแล้วนะครับผ่านการพิจารณาตามหน่วยงานต่างๆครบถ้วนทุกกระบวนการแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนก็จะไปถึงสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ ถ้ามีร่างถ้าร่างกฎหมาย นี้ไปถึงสภาผู้แทนราษฎรและสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายสำเร็จพี่น้องอสมก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายตามกฎหมายเป็นอสมตามกฎหมายครับต่อไป ทุกวันนี้เป็นอสมตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอสมตามกฎหมายมันจะ มีความมั่นคงกว่า ระเบียบนะครับก็ รอดูรอฟังรายละเอียดในอนาคตว่าเมื่อกฎหมายออกมาสำเร็จแล้วจะมั่นคงยังไงจะดีจริงๆกว่าที่พี่น้องอสมเป็นอสมตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าก็ต้องรอดู ในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ เรื่องที่หกครับ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินเผยกับผู้สื่อข่าวว่าจะหารือสปสชหรือ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ เพื่อหาทางให้อสมได้เพิ่ม ท่านใช้คำว่าเพิ่มเบี้ยเลี้ยงภาษาข่าวเขาก็เขียนข่าวอย่างนี้นะครับหน่วยงานไอ้ สำนักข่าวที่ลงข่าวเขาก็เขียนข่าวว่า รัฐมนตรีจะหาทางเพิ่มเบี้ยเลี้ยงให้กับอสม จริงๆพี่น้องอสมไม่มีไม่มีเบี้ยเลี้ยงนะครับจริงๆพี่น้องอสมเนี่ยมีค่าเบิกการเดือนละ สองพัน บาท แต่เวลาเขียนข่าวเนี่ย เขาคงจะหาคำแบบนี้แหละ จริงๆแล้ว น่าจะใช้คำว่าหาทางให้พี่น้องอสมได้รับเงินเพิ่มทำนองนี้แต่ จะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่จริงๆก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินจะพยายามหารือกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับเพื่อที่จะให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสนับสนุนงบประมาณ คือจะให้พี่น้องอสมนี่ เงินมันมันมันมาจากงานแน่นอนคือทำงานให้คนไทยห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี อะไรทำนองนี้แหละถ้าได้ผลดีนะครับ สปสช.เขาก็จะลดค่าใช้จ่ายในการ คือรายจ่ายภาครัฐที่สปสช.จัดสรรให้ในการดูแลผู้ป่วย เอ็น ซี ดี เนี่ยจะเป็นค่าอยู่ค่ายาค่าต่างๆถ้าผู้ป่วยมันลดลงค่าใช้จ่ายส่วนนั้นก็ลดลงพอค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนั้นลดลงนี่แหละท่านสมศักดิ์กำลังหารือสบสชให้จัดงบที่ส่วนที่ลดลงเนี่ยมาบางส่วนมาให้อสมอสมจะได้เบิกเป็นเงินไปใช้เพิ่มเติมจากค่าบริการที่เคยได้อยู่แล้ว สองพัน นะครับอันนี้จะหารือและได้ผลเป็นประการใดก็จะนำข่าวมาเล่าฟังในโอกาสต่อไปนะครับเขากำลังนายสมศักดิ์เทพสุทินนี่รัฐมนตรีนะครับกำลัง หาทางให้พี่น้องได้เงินเพิ่ม เพิ่มเติมจากที่เคยได้ค่าบริการ สองพัน บาทนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีพี่น้องอสมรอฟังว่าจะทำสำเร็จด้วยวิธีการอะไรยังไงข่าวติดตามไปเรื่อยนะครับ ต่อไปครับรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินตั้งรางวัลให้อสม ท่านบอกว่าให้ทำจริงๆจังๆพี่น้องอสมหนึ่งคนถ้าชวนพี่น้องประชาชนนับขาบได้ห้าสิบคนสำเร็จ คำว่าสำเร็จนี่ต้องสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับก็หมายความว่าหนึ่งคนนี่ไปสอนคน ห้าสิบคนเห็น ห้าสิบคนเนี่ยนับขาบด้วยตัวเองเป็นจริงๆเสร็จแล้วห้าสิบคนนั้นก็ปฏิบัติตัวด้วยเช่นนับขาบเป็นแล้วก็กินไม่เกินขาบนะทำนองนี้ นอกจากนั้นก็ปฏิบัติตัวในด้านออกกำลังกายด้วยให้ลดความเสี่ยงที่จะไม่ป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี นะครับคนที่เสี่ยง ก็ลดจากเสี่ยงเป็นปกตินะครับคนที่ปกติปกติต่อไปอย่าเป็นกลุ่มเสี่ยงทำนองนี้ครับ คนที่เสี่ยงไม่ป่วยพูดง่ายๆว่าเสี่ยงแต่ไม่ป่วยแล้วก็ ทำสุขภาพให้ดี ให้ตัวเอง ลดจากกลุ่มเสี่ยงมาเป็นกลุ่มปกติได้ คนเสี่ยงไม่ป่วย ลดจากมาเป็นคนปกติ ส่วนคนปกติอยู่แล้วให้ปกติต่อไปไม่เปลี่ยนไปเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างนี้ นะครับสุขภาพดี ถ้าท่านสมศักดิ์ท่านบอกว่าถ้าพี่น้องอสมทำสำเร็จอสมหนึ่งคน ไปชวนพี่น้องประชาชนได้ห้าสิบคนนะครับ ท่านก็บอกว่าอสมมีหนึ่งล้านกว่าคนชวนอสมได้ห้าชวนประชาชนได้ห้าสิบคนก็ ล้านคนชวนสำเร็จทั้ง ชวนสำเร็จห้าสิบคนทั้งล้านคนนี่จะมีประชาชนห้าสิบล้านคนนี่นับขาเป็น แล้วก็ปฏิบัติตัวกินไม่เกินขาเป็นและออกกำลังกายเป็นตามหลักก็ว่ากันไปก็จะลดโรค เอ็น ซี ดี ท่านบอกก็จะให้รางวัลอสมโดย ให้อสมตรวจสุขภาพประจำปีฟรีท่านบอกอสมชายนี่ถ้าตรวจสุขภาพในรายการแพ็กเกจที่ท่านจัดให้นะมีตรวจอะไรบ้างนะ ท่านบอกว่าประมาณค่าใช้จ่ายประมาณแปดร้อยห้าสิบห้าบาทต่อคนนะอสมชาย ถ้าอสมสุภาพสตรีตรวจตรวจหลายอย่างกว่ากว่าผู้ชายอีกเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ มดลูกมะเร็งปากมดลูกอะไรก็ว่ากันไปอีกเพิ่มเติมมามากกว่าผู้ชายนะของสุภาพสตรีอสมสุภาพสตรี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาท ถ้า ตั้งเป้า ไว้ถ้าหนึ่งคนสามารถ ชวนคนได้สำเร็จห้าสิบคน ก็จะให้ตรวจสุขภาพประจำปีฟรี ทั้งอสมชายอสมหญิงใครอยากตรวจสุขภาพประจำปีฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายแปดร้อยห้าสิบห้าบาทผู้ชายผู้หญิง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทก็ ชวนพี่น้องประชาชนนับขาให้สำเร็จหนึ่งต่อห้าสิบนะครับอสมหนึ่งคนชวนประชาชนห้าสิบคนให้ได้และให้ประชาชนห้าสิบคนทำเป็นจริงๆครับ อ้าวเรื่องที่เจ็ดแล้วนะครับต่อไปเรื่องที่แปดครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินเล็งตอนนี้กำลังเล็งอยู่ คำว่าเล็งก็หมายความว่าท่านคิดอยู่ คิดแล้วก็วางแผนแล้วล่ะอันนี้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าววันนี้สามมีนาคมสองห้าหกแปดท่านบอกว่าจะขอให้ให้ธนาคารธกสนี่ ปล่อยให้พี่น้องอสมกู้ได้มากกว่าหนึ่งแสนตอนนี้มันไม่จุใจนะ คือมันได้เงินไปใช้ไม่เยอะ นะบางคนมีเงินอยากมีราย จ่ายที่จะเอาไปจ่ายที่จะไปลงทุนนู่นนี่นั่น นะค้าขายหรือจะเอาไปซ่อมบ้านอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่ามันได้น้อยเงินทุกวันนี้นี่ นะ คือธกสเขา ให้กู้ได้ทุกสัญญาทุกสินเชื่อของอสมนะธกสเขาให้เป็นหนี้รวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อราย ก็สรุปแล้วอสมกู้ได้ หนึ่งแสน ทุกวันนี้นะ รวมทุกสัญญา กู้ได้ หนึ่งแสน ให้เป็นหนี้ได้ หนึ่งแสน แต่พี่น้องอสมมีเงินกู้กู้ได้ยังไม่พอใช้ นี่แหละ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็เล็งอยู่กำลังหาทางอยู่ว่าจะประสานงานกับธกส ให้ธกสปล่อยกู้ให้อสมกู้ได้มากกว่า หนึ่งแสน ท่านตั้งเป้าไว้นะครับก็รอดูว่าท่านจะทำสำเร็จเมื่อไหร่นะตอนนี้พี่น้องอสมก็กู้เต็มที่ได้ หนึ่งแสน ไปก่อน หนึ่งแสน หมายถึงเป็นหนี้ทุกสัญญารวมกันไม่เกินแสนตอนนี้ก็กู้ให้ได้ไปก่อนโดยเฉพาะอันหลังๆนี่สิบหมื่นสินเชื่อสิบหมื่นเนี่ย ก็กำลังยุ่งกันอยู่กับการจองคิวพอจองคิวรับหนังสือรับรองแล้วก็ไปยื่นธกส นะ ก็กู้ได้เพิ่มมา ห้าหมื่น สูงสุดนะ แต่ว่าเป็นหนี้หนึ่งแสนนะสองสัญญา สัญญาเก่าก็ชำระหนี้ไปสัญญาใหม่ก็ชำระหนี้รวมแล้วเป็นหนี้หนึ่งแสนนี่แหละอ้าว กู้ตัวนี้ไปก่อนส่วนในอนาคตจะกู้ได้มากกว่าหนึ่งแสนก็รอดูผลงานของรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านจะ ไปประสานงานกับธกส แล้วธกสจะตอบรับให้กู้ได้เกินแสนมากกว่าแสน แล้วเกินเท่าไหร่ อาจจะเป็นแสนห้าหรือเป็นสองแสนเลยหรือไงก็ต้องรอผลงานของท่านสมศักดิ์ท่านจะประสานงานกับธกสได้อย่างไรและจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามประเด็นนี้ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่แปดที่นำมาเล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้ก็คือท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านกำลังเล็งแล้วครับเล็งแล้ว ว่าจะประสานธกสให้ ปล่อยกู้ให้พี่น้องอสมให้ได้มากกว่าแสนให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้เราติดตามผลงานท่านสมศักดิ์ครับ และรอกู้ครับพี่น้องอสมใครที่อยากใช้เงินมากกว่าหนึ่งแสนครับ ทั้งหมดคือแปดเรื่องที่นำมาบอกพี่น้องอสมค่ำคืนวันนี้สามมีนาคมสองห้าหกแปดครับนะครับก็ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่กว่านี้ก็จะนำมาเล่าให้ฟังในวันต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขครับนอนหลับฝันดีกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ